แล้วต้องป้องกันตัวเองได้ด้วยนะครับถึงจะได้คะแนน ถ้าเอาอย่างนี้ถือว่า ไม่เสียคะแนนนะครับไม่เสียคะแนนเราเป็นไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับอันนี้การแข่งขันชนิดนี้เราใช้หวายหุ้มฟองน้ำหรือเราเรียกว่าดาบหุ้มนวมนั่นเองนะครับและมีเครื่องป้องกัน ตั้งตรงศีรษะนะครับเราจะเห็นว่าไม่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นจะเด็กก็เล่นได้นะครับ จะเป็นเด็กรุ่นไหนวัยไหนก็สามารถแข่งขันกันได้ ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการป้องกันตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าแต่จะทำเข้าทำเขาฝ่ายเดียวจะเห็นว่ากรรมการทุกยกธง เห็นฝ่ายใดได้คะแนนจะต้องยกธง3 ใน 5นะครับกรรมการกลางก็มีสิทธิ์นะครับ ยกมือไขว้กันแบบนี้หมายความว่าเข้าทำพร้อมกันโดนทั้งคู่หรือกรรมการเราจะเรียกว่าสวนกันไม่มีการได้คะแนนนะครับอย่างนี้ทำเขาแล้วป้องกันตัวเองไม่ได้คะแนนนะครับเพราะฉะนั้น
หมดสภาพ
การแข่งขันดาบไทยเราเน้นที่การ เข้าทำแล้วป้องกันตัวเองได้จึงจะได้คะแนนกรรมการเห็นพ้องต้องกัน3 ใน 5 เสียงอย่างนี้เรียกว่าสวนกันนะครับเรียกว่าสวนกันไม่ได้คะแนนนะครับเห็นไหมครับต้องสามารถเข้าทำได้เป็นวงกลมนะครับสนามจริงๆเราจะเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลม
ต้องกระโดดเลย
เราจะหาชมได้นะครับ ชมได้ตอนนี้กีฬาที่ล่าสุดที่ผ่านไปที่เชียงใหม่นะครับจะเป็นกีฬาของสถาบันการพละศึกษาทั่วประเทศไปแข่งขันกันนะครับแล้ว เดือนตุลาคมนี้นะครับกีฬาอุดมศึกษาโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับสมาคมกีฬาไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และกรุงเทพมหานครจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับจัดดาบไทยเทิดไทย
เนี่ยเดือนตุลา
ในองค์ราชันใช่ไหมครับเทิดไทยองค์ราชันนะ และที่ นับเป็นเกียรติกับวงการกีฬาดาบไทยเรานะครับก็คือว่าเราได้แข่งขันในปีพ.ศ. 2543 ได้รับการบรรจุเข้าแข่งขันในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 32 นะครับ